สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับคลิปนี้ผมอยู่ที่บางนาแทรคเตอร์
อีกแล้ว
วันนี้ มีรถอะไรมานำเสนอนะครับเดี๋ยวให้พี่เอิร์ธแนะนำเลยคลิปนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทางช่องโอลีฟสายมันนะคะ วันนี้เรามีรถขนาด สิบสอง สิบสาม ตัน เป็นรถรุ่นใหม่ไฟกระพริบนะคะ สวยว้าวแก้วร้าวกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับด้านหลังของดิฉันคุณผู้ชมค่ะ
อืม
คันนี้เป็น CAT สามหนึ่งสอง F ย้ำว่าเป็น สามหนึ่งสอง F นะคะ หรือจะเรียกว่า
เป็นรุ่นใหม่
ล่าสุดของ CAT ญี่ปุ่นตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
อืมเป็นล่าสุดเลย
แมนแล้วนะคะ เป็น สามหนึ่งสอง
อืม
F คุณผู้ชม ดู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 บุ้งกี
ดูความ
ให้ดูบุ้งกีนี่เดิมเดิม บุ้งกีเดิมนี่นี่ดู
อืม
แกยังแน่นอยู่ไหม
แน่นเปี้ยเลย
ยังแน่นแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ CAT ก็ยังอยู่นะคะ
โอ
อันนี้ก็คือมาเดิมๆบอกเลยว่าคันนี้มีเออคันนี้มาสวยมากๆนะคะสำหรับ
้ อื
CAT สามหนึ่งสอง
ม
F เห็นไหมคะโลโก้ CAT อะไรอย่างเงี้ย
เต็มเลย
ยังเต็มอยู่คุณผู้ชมบอกเลยว่าคันนี้มางามแห้งพี่น้องนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ฝั่งนี้กันก่อนดีกว่า
ยังไม่หาย อ่ะ
นะคะคันนี้ก็มาเป็นใบแท็กห้าสิบเซนก็อาจจะมีก้อนยางติดมานะคะ
อ่ะ ใบแท็กทำไมมันมีก้อนยางติดอ่ะพี่เอิร์ธ
อันนี้ก็เขาอาจจะใช้เดินบนปูนบนซีเมนต์อะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ก็ถ้าไม่ต้องการนะคะ เราก็ถอดออกให้ได้ หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นแท็กใหญ่
อือฮึ
เจ็ดสิบ เซนเราก็ทำให้ได้หรือแต่ก้อนยางเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าต้องการเราก็ต้องเปลี่ยนให้ใหม่เพราะอันนี้มันไม่ค่อยสวยแล้ว
อือฮึ อือฮึ
เราก็จะหาแบบสวยๆเต็มๆนะคะ ให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
สุดจัดเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
คุณผู้ชมนี่ค่ะ ภูมิใจนำเสนอ สามหนึ่งสอง F
อือหือ
นะคะ สีเดิมทั้งคันจ้ะเธอจ๋า
อันนี้คือสีเดิมนะครับท่านผู้ชม
สีเดิมทั้งคันไม่ต้องทำสีเลยคันนี้นะคะ เอาเดิมๆไปเลยรับประกันว่าแหลมมาก
แรม
นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูปั๊มเพื่อเป็นออเดิร์ฟกันหน่อย
อ่ะดูออเดิร์ฟโอ้โห
พาม
ผามพามเลย
เบิงเด้อจ้า นี่นะคะ อันนี้เป็นปั๊มเดิมๆ
โอ้
อันนี้ยังไม่ทำการล้างอัดฉีดอะไรทั้งสิ้นนะคะ มาเดิมๆจากญี่ปุ่นแบบนี้เลย คุณผู้ชมไม่ได้เต็มแค่ปั๊มนะ
โห
ช่วงล่าง ช่วงล่างก็ยังเต็มทั้งหมดอันนี้ดิฉันรับประกันเลยว่าเดิมๆนะคะเดิมๆนะคะ
เออ ช่วงล่างสวยงามมากนะครับ sprocket อ่าล้อนำ carrier นะครับ roller เต็มหนาตึ๊บเลย
มาดูได้ที่บางนาแทรคเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราค่อย
ตูดก็จะมีนี่เลย
เดี๋ยวเราค่อยมาทายราคากันท้ายคลิปนะคะ
อ่า
สำหรับรุ่นนี้นี่ค่ะ
เดี๋ยว
อุ้ยสูงใหญ่มากแกนะ
พี่เอิร์ธสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสอง
ร้อยหกสิบสองรถน่าจะประมาณสักสองเมตร
โอ้ยเนาะเนี่ยนะคะ ก็จะมีกล้องมองหลัง
ขำๆกันไป
อันนี้คือสีเดิมๆนะคะถ้า
อ่า
ชอบสีเดิมทั้งตัวรถ แต่ว่าอยากจะเก็บที่ตูด เอาอย่างนี้ดีกว่านี่ ท้ายรถอย่างนี้
อ่าอ่า
เราก็เก็บให้ฟรีได้นะคะคุณผู้ชมืค่ะ
อ ม
ไม่คิดค่าใช้จ่าย สวยจริงๆ คุณผู้ชมคันนี้นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเดิมๆจากญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ให้ดูแบบ เรียวๆเลยว่ามาอย่างนี้นะคะนี่
เอ้า แล้วทำไมทางญี่ปุ่นเขาเจาะมาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาแมนมาเดิมๆแบบนี้อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไง
โอ้
อาจจะเป็นการใช้งานของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ระบายความร้อนหรือเปล่า
ใช่คิดว่านะคะ
อืม อันนี้น่าโอ้ย
ดิฉันไม่มีแรงค่ะ
ไม่มีเลย
นี่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
นี่นะคะ อันนี้เป็นรถขนาด สิบสอง ตันเท่านั้น แต่ทำไมดูใหญ่จังเลยนี่นะคะ เพราะเขาดีไซน์ใหม่ ทำให้มันดูสูงดูโปร่ง บั้นท้ายสะบะหึ่มมากนะคะสำหรับคันนี้
อืม ตูดใหญ่มาก
อ่า แมนจ้านะคะ
โอ้โห สวยงามมากนะครับ ผมบอกเลย คันนี้รุ่นอะไรนะ แคท
สามหนึ่งสอง F
สามหนึ่งสองเอฟ โอ้โห
อืม นะคะ อันนี้ให้ดูภายใน ให้ดูภายใน
ภายใน
คุณผู้ชมเบาะเบอร์ไม่มีขาดค่ะนะคะ
เดิมๆ
มาเดิมๆแบบเลิศสแมนแตนมาก
โอ้โห
นี่ค่ะ
ดูดู
นะคะ
นะครับ ดูความสวยความงามของภายใน เต็มทุกจุดนะครับ ไม่มี อ่า เขาเรียกอะไร ไม่มีรอย
ไม่มีไม่ขาดอ่ะ
ขูด
เบาะไม่ขาดเลยอ่ะ
อ่าไม่ขาดเลยนะครับ
นะคะ อ่าโอลิฟจะขึ้นไปดูเครื่องไหม
อืม
พี่จะเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างล่าง
ได้เดี๋ยวผมไปเปิดดูเครื่อง
ได้ค่ะ
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูเครื่องยนต์นะครับ ว่ารุ่นนี้มันใช้เครื่องอะไรนะครับ แต่ผมว่ามีข้อมูลคร่าวๆก็คือรุ่นนี้มันจะใช้เครื่องอ่ะของแคทโดยตรงนะ แคทแท้ๆเลย แคทอีหลีอีหลอนะพี่น้องนะครับ ดู อันนี้คือเครื่องนะครับ เครื่องแคท แห้งๆไปเลย คันนี้มี อ่า รุ่นนี้พี่เอิร์ธมีลูกค้าซื้อไปใช้งานแล้วหรือยัง
มีแล้วค่ะ เคยนำเข้ามาแล้ว แต่จะบอกว่าสวยๆ รุ่นใหม่แบบนี้ไม่ได้หาง่ายนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมเคยนำเข้ามาแล้วนะคะ มีคุณลูกค้าซื้อไปใช้แล้ว
อือฮึ
แต่ว่าสเปคแบบว่ารุ่นใหม่ๆแบบนี้ ออปชั่นเต็มแบบนี้สวยๆแบบนี้เอาตรงไม่ได้หาง่ายๆนะคะ หายากอยู่เหมือนกัน และที่สำคัญตอนนี้ไม่ได้แพงเหมือนตอนที่นำเข้ามาใหม่ๆนะคะ เอาง่ายว่าตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยคือเรทเงินมาลดลงนะคะราคารถก็ย่อมถูกลง
อืม ครับ
เมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดนะ รุ่นเนี้ยเคยขายอยู่ประมาณสองล้านสอง
โอ้
นะคะ คุณผู้ชมแต่คันนี้นะคะทำใหม่หมด เอาง่ายๆว่าล้านเก้ามีทอน
อืมก็คือ
นะคะ
อ่า
ถ้าไม่ทำสีรถได้อีกใช่คำว่าทำใหม่หมดในที่นี้ก็คือตรวจเช็คระบบให้ใหม่ทั้งคันนะเออพวกระบบไฟฟงไฟฟ้าความร้อนทุกอย่าง
รีโนเวท อืม
เอาตั้งแต่ว่าใบแท็กไปยันปลายบุ้งกีอันนี้คือทางร้านตรวจเช็คให้ใหม่พร้อมใช้งาน
ครับ อ่ะ สังเกตดูว่าทุกคลิปพี่เอิร์ธจะย้ำนะครับตั้งแต่ใบแท็กยันปลายบุ้งกีนะครับก็คืออันนี้
นะคะ ใช่ เช็คละเอียดจริง
เช็คละเอียดจริงๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าใครชอบสภาพแบบนี้เดิมๆ
นะคะ
อยากจะ เอาไปทำเองได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปถ้าซื้อจากร้านเราถ้าให้เราทำให้
อ๋ อ ครับ
เราก็จะรับประกันให้ฟรีหนึ่งเดือนเต็ม แต่ถ้าคุณผู้ชมคุณลูกค้าซื้อตามสภาพ
ครับผม
อันนี้เราก็ต้องคุยกันให้เข้าใจก่อนว่า ถ้าเลือกที่จะซื้อตามสภาพเราก็ไม่ได้มีการรับประกันให้นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียกช่างไป service ไปได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายทันทีมันก็จะประมาณนี้นะคะ
อืมแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นอ่าซื้อกับทางเราเราก็จะมีการรับประกันให้
ใช่แล้วถ้าเอาแบบตัวเช็คนะแต่ถ้าตามสภาพเราก็ไม่รับประกันให้นะคะ
โอ้โห สวยงาม ครับ
ก็เหมือนร้านทั่วไป
อ่ะ F อ่ารู้สึกว่ามีบางคลิปนะที่ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าพี่เอิร์ธดูอวบๆเนี่ยอันนี้
ข่าวลือหรือเรื่องจริงนะ
จริง
น้ำหนักขึ้นมาประมาณต้องมีสิบกิโลค่ะ
ๆเหรอ
อ่ากินดีอยู่แซบ
เอออันนี้ อ่าเรานอกเรื่องนะครับพอดีเห็น
ค่ะ
เอฟ ซี เด้งขึ้นมา
กินเบียร์แซบไปหน่อยค่ะนะคะ กินเบียร์แซบไปหน่อย
กินเบียร์แซ่บไปหน่อย
นะคะบวมเบียร์นะคะโอเค
นะ อืมอืมโอ้โห boom arm นะครับเต็มทุกจุดเลยผมบอกให้นะครับขนาดมาจากอ่าท่าเรือขึ้นจากเรือนะครับ
นะคะ
คือแบบไม่มีรอยเยิ้มอ่ะทุกคนไม่มีรอยรอยรั่วรั่วซึมเลยนะครับช่วงล่างสวยงามมากผมบอกให้
yes แล้วฉันจะบอกว่าสวยมาก แน่นแน่นแน่นจริง
อืมช่วงช่วงล่างก็แน่นอยู่แต่
น้องโอลิฟก็ถ่ายให้พี่ผอมๆสิ
เอาเหรอ
โทษตากล้อง
อ่ะ
นะคะ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ CAT สามหนึ่งสอง F นำเข้าแท้ๆจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ รับประกันคุณภาพสินค้า เรียนเชิญมาได้ที่บางนาแทรคเตอร์นะคะ
อื
ยังมีอีกหลายยี่ห้อ
มครับผม
แต่อันนี้ก็คือนี่รุ่นใหม่อยากนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
ในตอนนี้สามหนึ่งสอง เอฟ อ่ะในในลานจอดของบางนาแทรคเตอร์เนี่ยมีกี่คันมีคันเดียว
เท่านั้น
โอ้โหมีคันเดียวเท่านั้น
เท่านั้นคุณผู้ชม
หนึ่งคันเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ
แมนต้า ก็เหมือนสาวงาม
เออ
ใครมาก่อนได้ก่อนเนาะ
ครับผม
เออ
สวยงามเลย
ค่ะ
นะครับ รุ่นนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยอ่าดูรีวิวแล้วก็ไม่เคยได้ยินมานะครับผมก็เลยให้พี่เอิร์ธนำเสนอนะครับกับเจ้า CAT หนึ่งสอง F คันนี้นะครับเพราะว่าไม่เคยเจอจริงๆตอนแรกผมเดินผ่าน
น่าน่าจะ น่าจะเป็นในรอบในรอบเกือบปีที่ได้นำเข้ามานะคะ คันที่แล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปฉะเชิงเทราหรือไม่ก็นครปฐมนี่แหละขายไปอ่ะ
อืมนานไหม อืม
นานแล้วเกือบปีแล้ว
นาน นานไหมกว่าจะได้อ่าสามหนึ่งสอง F เข้ามา
นานนะคะก้ำกลืนฝืนทนนานนานเพราะว่ามันยังเป็นรุ่นใหม่อยู่นะคะ
นาน
เขาไม่ได้มีกันขายกันเยอะ
อื ม
ไม่ได้มีแบบ ยังไงอ่ะก็ถือว่ายังเป็นรุ่นใหม่
ครับ
นะคะ
หลายคนก็บอกว่าบุ้งกีนะครับอ่าบุ้งกีเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนใหม่เนาะพี่เอิร์ธเนาะ
สีดำนี่นี่นี่ให้ดูนะเนี่ย คือมันหนามาก มันคือแบบแล้วโลโก้เนี่ย ทุกอย่างก็ยังเต็มอยู่นะคะ อันนี้คือบุ้งกี่เดิมจ้ะเธอจ๋า
ครับ
นะ
อืมเหมือนซื้อซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้งานเลยคันนี้
งามอี เหมือนบุ้งกี่มือหนึ่งเลย จริง
เหมือนเหมือนบุ้งกีมือหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ครับสำหรับ CAT
สามหนึ่งสอง F
สามหนึ่งสอง F นะครับโอ้โหรถรุ่นใหม่ก็ วิธีการรีวิวก็จะติดติดขัดขัดหน่อยเพราะว่าอ่าเรื่องสเปคเรื่องอะไรทุกอย่างนะครับ เราอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
คอมเมนต์ได้
คอมเมนต์ได้
นะคะเพราะขนาดคนขายก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
นะครับเออนับภาษาอะไรกับตากล้องนะครับ
ใช่ค่ะ
ตากล้องไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พอกันค่ะ โอเคนะคะ
<laughs> เออ
อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจ สามหนึ่งสอง เอฟ หรือว่าสนใจรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่น
ครับ
บางนาแทรคเตอร์ยินดีต้อนรับนะคะ
อื ม สวยงามมาก อันนี้คือ มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาหรือเปล่าของ CAT เนี่ย ถ้าถ้ามาจากเก่านอกมันจะเป็นไงกระบอกอ่ากระบอกไฮดรอลิกกระบอกดำหมดเลย
ว่า ดำ
มันจะเหมือนนะ
มาแล้วแต่รุ่น ถ้าเป็นรุ่นใหม่ซีเรียนสูงมันจะเป็นกระบอกดำหมดแล้วนะคะ
อ๋อ ถ้าเหมือนอ่ารถขุดบ้านเราถ้าเป็นแคทบ้าน
ไม่ไม่ไม่กล้าพูดก็พูดผิด
อ่า ถ้าเป็น CAT บ้านเราเนาะเขาจะเรียกอะไรนะ CAT ตัวท็อปหรือเปล่า
ใช่กระบอกดำนะคะ
เออ CAT จะเป็น CAT ตัวท็อปกระบอกดำเหมือนอ่าซันนี่ซันนี่กระบอกดำเนาะ
yes
เออ แต่ผมอยากรีวิวซันนี่มากนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นซันนี่เป็นรถขุดเก่านอกญี่ปุ่นเมื่อไหร่นะครับเจอกันแน่
ไม่มีไม่มีแน่นอนเพราะว่าซันนี่เขา ตีตรามาแล้วว่าเป็น China นะคะเป็น
อ๋อ
China นะคะ
อันนี้ก็เฮฮาขำๆกันยามเย็นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพี่เอิร์ธเลิกงานไปแล้ว ผมก็เหมือนเดิมครับ อ่า ก็คือ
เราจะไปกินเบียร์กันต่อนะ
จับ อ่ะ อะไรนะ เอาใหม่ดิ
เดี๋ยวเราจะชวนน้องไปกินเบียร์กันต่อ
นี่เอาอีกแล้วนะครับ อ่า วันนี้มีงานต่อ
โอเคค่ะ
เข้างานสี่ทุ่ม
นะคะ ค่ะ แค่อะไร
อ่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมจับพี่เอิร์ธมารีวิวแบบอ่า เรียวๆ รวบรัดตัดตอนไปเลยนะครับ พี่เอิร์ธเดินออกจากลูกค้ามาติดลูกค้าประมาณสิบกว่าท่านวันนี้
อุ้ย
ขายดีไหม
หวานหมู ช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆแต่จะดีกว่านี้ถ้ามีลูกค้าจากช่องน้องโอลิฟมาเพิ่มนะคะ
<laughs> นี่อ่าโปรโมทไปอีกหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับพี่เอิร์ธครับ
ค่ะ
อ่ะสำหรับเจ้า CAT สามหนึ่งสอง F คันนี้นะครับ ผมบอกเลยสภาพสวยงามมากนะครับ ใครที่ไม่สนใจใครที่ไม่มาดูถือว่าพลาดนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจับจองไปแล้ว ผมบอกเลยสวยงามจริงๆนะครับอ่าขนาดอ่าตัวผมนะครับอยู่ในกล้องเนาะ ผมดูผ่านกล้องแล้วก็ดูผ่านตัวจริง ผมบอกเลยเทียบกับอ่ารถ ใหม่ป้ายแดงน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ แต่ว่าเป็นรถอ่าขนาด สิบสอง สิบสาม ตันเนาะ
ใช่ค่ะนะคะ
อืม ขนย้ายสะดวกสบายนะครับ สวยงามมากเลยนะครับอ่าถ้ามีตังค์ผมก็อยากได้ไปให้ทีมงานอยู่นะ เพราะว่า
ไห่ฟรี่ได้กับพ่ออยากไห่ฟรี่พุ่นละอืม
อยาก อืมถ้าให้ฟรีผมผมผมเอาคันนี้แหละนะครับอ่าโอเคเฮฮาเบรกกันไปเบรกกันมานะครับสำหรับพี่เอิร์ธวันนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ผมมาหาพี่เอิร์ธบ่อยนะครับ บ่อยจนที่แบบว่าจะ เริ่มเป็นอ่าพี่กับน้องกันแล้ว
แมนจ้า
นะครับ เหมือนกับอ่า
สักหน่อยขี่คอกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
<laughs> เหมือนกับอ่าบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับอืมอ่ะ
เบาโจไปกินเบียร์ล่อเราตอนนี้เราต้องไปกันได้แล้วแหละโอลิฟ
อ่ะโอเคเดี๋ยวปิดคลิปให้หน่อย
พี่คอแห้งแล้ว โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ สามหนึ่งสอง เอฟ นะคะ รถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่น แนะนำเลยมาที่บางนาแทรคเตอร์ และที่สำคัญฝากติดตามช่องน้องโอลิฟสายมันกันเยอะๆนะคะ ดันช่องน้องให้ดังทะลุแสนแสนผู้ติดตามไปเลยเนาะ เอาแสน
โอ้โห
follow ก่อนตอนเนี้ย นะคะ
เอาเอาเอาแสนสาหัสก่อนไหมนะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝากด้วยครับทุกคนครับ